ประนมกร แนบอุระ อัญชลี ยกจรด เกสี วันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงเกล้าเนาจิตใจ เบญจางคะ ประดิษฐ์ถวาย พระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลา เกลิกแกร่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่า พ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎก ยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลง สิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระ รัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิต ตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระปัญญานันทมุนี ประธานสงฆ์ พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยัตศรีท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชีวัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดีสหธรรมิกทุกท่าน
ธรรมะสวัสดีค่ะ
ข้าพเจ้าเตปิตกะโคสิกา นางนันทรัตน์ขันแก้วผลประดิษฐ์ เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรม จากพระไตรปิฎกก่อนเทศนา ดังนี้ โอลัมภาคิยะสังโยชน์ห้า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณที่นั่นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสสอนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับพระราชดำรัสพระผู้มีพระภาคว่า พระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอยังจำ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ที่เราแสดงแล้วได้หรือไม่ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ท่านพระมาลุงกยบุตรได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงแล้ว ดูก่อนมาลุงกยบุตร ก็เธอจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ที่เราแสดงแล้วว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ซึ่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงแล้วอย่างนี้ ดูก่อนมาลุงกยบุตร เธอจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า เหล่านี้ที่เราแสดงแล้วอย่างนี้แก่ใครหนอ ดูก่อนมาลุงกยบุตร นักบวช พวกอัญญเดียรถีจักโต้เถียง ด้วยคำโต้เถียงอันเปรียบด้วยเด็กนี้ได้ มิใช่หรือว่าแม้แต่ความคิดว่า กายของตนดังนี้ ย่อมมีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ ก็สักกายทิฏฐิจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั่นแต่ที่ไหน ส่วนสักกายทิฏฐิอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั่น แม้แต่ความคิดว่า ธรรมทั้งหลายดังนี้ ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ ก็ความสงสัยในธรรมทั้งหลาย จะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ส่วนวิจิกิจฉาอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น อุบายเครื่องละสังโยชน์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ปุถุชนในโลกนี้ ผู้ไม่สดับไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่เห็นสัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ มีจิตอันสังกายทิฏฐิ กุ้มลุมแล้ว อันสักกายทิฏฐิครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อสักกายทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง สักกายทิฏฐินั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว ชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันวิจิกิจฉากุ้มลุมแล้ว อันวิจิกิจฉาครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อวิจิกิจฉาเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง วิจิกิจฉานั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว ชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันสีลัพพตปรามาสกุ้มลุมแล้ว สีลัพพตปรามาสครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อสีลัพพตปรามาสเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง สีลัพพตปรามาสนั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว ชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันกามราคะกุ้มลุมแล้ว อันกามราคะครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อกามราคะเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง กามราคะนั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว ชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ปุถุชนนั้นมีจิตอันพยาบาทกุ้มลุมแล้ว อันพยาบาทครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อพยาบาทเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง พยาบาทนั้นก็เป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้ว ชื่อว่า โอลัมภาคิยสังโยชน์ ดูก่อนอานนท์ ส่วนอริยสาวก ผู้ได้สดับได้เห็นพระอริยะ เป็นผู้ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับแนะนำในธรรมของพระอริยะดีแล้ว ได้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ได้รับแนะนำในธรรมของสัตบุรุษดีแล้ว มีจิตอันสักกายทิฏฐิกุ้มลุมไม่ได้ อันสักกายทิฏฐิครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อสักกายทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง สักกายทิฏฐิพร้อมทั้งอนุสัย อันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันวิจิกิจฉากุ้มลุมไม่ได้ อันวิจิกิจฉาครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อวิจิกิจฉาเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง วิจิกิจฉาพร้อมทั้งอนุสัย อันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันสีลัพพตปรามาสกุ้มลุมไม่ได้ อันสีลัพพตปรามาสย่อมครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อสีลัพพตปรามาสเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง สีลัพพตปรามาสพร้อมทั้งอนุสัย อันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้นมีจิตอันกามราคะกุ้มลุมไม่ได้ อันกามราคะครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อกามราคะเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง กามราคะพร้อมทั้งอนุสัยอันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ อริยสาวกนั้น มีจิตอันพยาบาทกุ้มลุมไม่ได้ อันพยาบาทครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อพยาบาทเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ ตามความเป็นจริง พร้อมทั้งอนุสัยอันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ มัคคปฏิปทาเครื่องละสังโยชน์ ดูก่อนอานนท์ ข้อที่ว่าบุคคลจักไม่อาศัยมัคคปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อละโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็น หรือจักละโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอานนท์ เปรียบเหมือนข้อที่ว่าไม่ถากเปลือก ไม่ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้น มีแก่น แล้วจักถากแก่นนั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันใด ข้อที่ว่าบุคคลจะไม่อาศัยมัคคปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอลัมภาคิสังโยชน์ห้าแล้วจักรู้จักเห็น หรือจักละโอลัมภาคิสังโยชน์ห้าได้นั้น ก็ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น ดูก่อนอานนท์ข้อที่ว่าบุคคล อาศัยมัคคปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อละโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็น และจักละโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้านั้นได้เป็นฐานะที่มีได้ ดูก่อนอานนท์เปรียบเหมือนข้อที่ว่า ถากเปลือก ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้น มีแก่นแล้วจึงถากแก่นนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันใด ข้อที่ว่าบุคคลอาศัยมัคคปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อละโอลัมภาคิ สังโยชน์ห้านั้น จักรู้จักเห็น หรือจักละโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้าได้นั้นก็เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันนั้น ดูก่อนอานนท์ เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคา น้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ครั้นนั้น บุรุษผู้มีกำลังน้อย พึงมาด้วย หวังว่าเราจะว่ายตัดฝางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ดังนี้เขาจะไม่อาจว่ายตัดฝางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคาไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ฉันใด เมื่อธรรมอันผู้แสดงแสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เพื่อดับความเห็นว่า กายของตน จิตของผู้นั้น ไม่แล่นไป ไม่เสื่อมไป ไม่มั่นคง ไม่พ้น ฉันนั้นเหมือนกัน บุรุษผู้มีกำลังน้อย ฉันใด พึงเห็นบุคคลเหล่านั้น ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนอานนท์ เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคา น้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ครั้นนั้น บุรุษมีกำลังน้อย พึงมาด้วยหวังว่า เราจะว่ายตัดฝางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ดังนี้ เขาอาจจะว่ายตัดฝางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคาไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ ฉันใด ดูก่อนอานนท์ เมื่อธรรมอันผู้แสดง แสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เพื่อดับความเห็นว่า กายของตน จิตของตน จิตของผู้นั้นแล่นไปเลื่อมใส มั่นคง พ้น ฉันนั้นเหมือนกันแล บุรุษมีกำลังนั้น ฉันใด พึงเห็นบุคคลเหล่านั้น ฉันนั้นเหมือนกัน ดังนี้ ท้ายที่สุดนี้ ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่าน ดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะ พระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ